ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไม่น่าเชื่อคือศิลปินคนนี้ โฉมหน้าบาทหลวงงานแต่งโต๋ ไบรท์ที่แท้คือศิลปินดังคนนี้ บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักและรอยยิ้มผู้คนทั่วงานจริงๆครับสำหรับพิธีแต่งงานแบบคริสต์สุดโรแมนติกของคู่รักโตศักดิ์สิทธิ์และไบรท์พิชยทัน ที่โบสถ์วัฒนากรุงเทพมหานคร ซึ่งภายในงานมีอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สุดแสนประทับใจกับภาพของต้องนครเวชสุภาพร ต้องวงแกนเอ็กซ์คุณพ่อของหนุ่มโตได้มาเป็นผู้ดำเนินพิธีแต่งงานในครั้งนี้ ถึงขั้นหลั่งน้ำตาด้วยความดีอกดีใจ หลังกล่าวคำนำให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาว ให้คำมั่นในพิธี นอกจากนี้หนุ่มโตยังเผยคลิปที่พี่ชายสุดที่รัก สรยุทธสุทัศนจินดา กล่าวเปิด พร้อมที่มาที่ไปว่า พิธีในโบสถ์เมื่อวานผมตั้งใจวางโปรแกรมให้เหมือนคอนเสิร์ต ให้ทุกอย่างดำเนินไปโดยไม่มีรอยต่อ ไม่มีพิธีกร ไม่มีสูจิบัตร เพื่อให้พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นั้น มีอารมณ์ของความอบอุ่น กันเองซ่อนอยู่ ดังนั้นจึงต้องมีคนกล่าวเปิด เพื่ออธิบายโทนกำหนดการ ซึ่งเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่สรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าวที่เคารพรักของพวกเราทั้งคู่ พี่ยุทธยินดีและตั้งใจมากกับสิ่งนี้ เขียนไกด์คร่าวๆให้พี่ยุทธแล้วเชื่อไหมครับว่า 11 นาทีที่คุณจะได้ชมนี้ พี่ยุทธพูด เล่า และอวยพรเอง ในเทคเดียว พี่ยุทธก็คือพี่ยุทธจริงๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ